สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นผลงานของการดำน้ำยิงปลากลางคืนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปกันนะครับว่าปลากลางคืนมันจะนอนอยู่ยังไงนะครับ แล้วก็มีวิธีการดำยังไง มีอุปกรณ์อะไรบ้างสำหรับการดำน้ำยิงปลากลางคืนนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปได้เลยครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ จะพาไป ดำน้ำยิงปลากลางคืนนะ ไม่มีคลิปดำยิงปลากลางคืนนานมากแล้วนะครับ คืนนี้จัดซะหน่อย วันนี้จะเอาฟินใหม่ไปลองด้วย มีฟินใหม่มาแล้วนี่นะครับ อันเก่าใส่หลังเรือใส่เรือลากเรือไปดำปลาวันนั้นปิวหาย อันนี้ ภรรยาซื้ออันใหม่ให้เลย ตัวนี้ห้าพันห้าพันเก้าตัวนี้ จัดไปครับ เดี๋ยวไปลองฟินใหม่กันวันนี้คอยติดตามดูกันให้กำลังใจกัน จัดไป อ่ะโอเค ตอนนี้ก็ขับรถมาถึงหมายแล้วนะครับสองทุ่มยี่สิบนาที ขับรถมาชั่วโมงนิดๆห่างจากบ้านแปดสิบโล หมายนี้ก็จะอยู่ที่หนองกี่นะครับ วันนี้ก็มากับเจ้าชัย นี่เลย
อ่าสวัสดีครับ จวด
ทำไมดำจังวะ
<laughs> จวด
ทำไมมึงดำจังวะ
ว้ายคนไม่ขาวนะ
เรามาดูอ่าอุปกรณ์ดำน้ำยิงปลากลางคืนกันว่ามันมีอะไรบ้างนะ อันนี้ก็เป็นไฟฉายนะครับดำกลางคืนเราต้องเอาไฟฉายส่องนะ แล้วก็ฉมวกยิงปลาวันนี้จะเอา มาเลสห้าสิบห้าลง ชัยบอกว่าน้ำมันใสแล้วก็เวทสูท ชุดกันหนาวของเรานี่แล้วก็ตีนกบตีนเป็ด เพื่อไว้ดำ กลางคืนเนี่ย ใส่ตีนกบดีกว่าไม่ใส่นะครับเพราะว่า ตัวเรา ดำไปเนี่ยเราจะไม่ถึงพื้นนะเราจะค่อยๆตีฟินไหลไปเรื่อยๆถ้าเหยียบพื้นฟองอากาศขึ้นปลามันจะตื่นนะครับ แล้วก็หน้ากาก สน็อกเกิลประมาณนี้แล้วก็บอร์ดที่ร้อยที่ร้อยปลาประมาณนี้อ่ะโอเค เดี๋ยวไปเจอกันใต้น้ำแล้วกันครับพี่น้องจัดไปครับ
หลังจากที่เราเปลี่ยนชุด เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วเราก็ดำน้ำกันเลยนะครับ สำหรับกลางคืนนะครับ กลางคืนเราก็ต้องมีไฟฉายในการส่องหาปลาแบบนี้นะครับ วิธีการจับไฟฉาย ผมจะใช้มือซ้ายนะครับ จับไฟฉายและมือขวาจับปืนนะครับ ปืนจะไม่ติดกับไฟฉายนะครับ มันจะเป็นอิสระต่อกันนะครับ เวลาเราใช้ไฟฉายส่องซ้ายส่องขวา ปืนเราจะไม่หันไปด้วยนะครับ ตอนที่เราเจอปลาเราถึงจะหันปืนมายิงปลานะครับ และมันก็จะมีจังหวะที่ผมหันไฟฉายส่องไปด้านซ้ายแบบนี้ มันก็จะกล้องมันก็จะแพนอยู่กับหน้าฉมวกหน้าปืนของเรามันก็เลยมืดนะครับ ก็คอยติดตามดูกันว่าปลามันจะนอนอยู่ยังไงนะครับ สำหรับการ ดำกลางคืนนะครับ เราต้องไล่ระดับน้ำดูก่อนนะครับว่าปลามันนอนอยู่ระดับน้ำที่เท่าไหร่ ส่วนมากเลยนะครับ เท่าที่ผมดำมานะครับ จะเจอปลานอนอยู่ที่ระดับน้ำ ความลึก มัน มันไม่ตายตัวนะครับ มันอยู่ที่ว่าน้ำอุ่นกับน้ำเย็นนะครับ เราดำลงไปเราจะรู้สึกว่าน้ำอุ่นมันถึงตรงไหน น้ำเย็นมันอยู่ตรงไหน รอยต่อของน้ำอุ่นกับน้ำเย็นตรงนั้นนะครับ ปลามันจะนอน นะฮะ ปลานิลมันจะนอนอยู่ระหว่างรอยต่อของน้ำอุ่นกับน้ำเย็น ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องดำไล่ดูระดับน้ำนะครับ บางทีน้ำอุ่นน้ำเย็นมันอาจจะอยู่ประมาณสามเมตร อยู่ประมาณสองเมตรอย่างนี้นะครับ แต่มันก็ไม่เสมอไปนะครับ บางหมายมันจะมีต้นไม้มีอะไร มาปลามันก็จะนอนอยู่แบบนั้นนะฮะ มันจะนอนซุกอยู่ตามต้นไม้อะไรเงี้ย เราก็ต้องดำสำรวจดูต้นใต้น้ำอีกทีหนึ่งเนาะ สำหรับหมายที่มันเป็นโล่งๆลักษณะแบบนี้นะครับ วันนี้ปลามันค่อนข้างจะเปลี่ยวนะครับ ถ้ามันมีต้นไม้มีอะไรให้มันซุกมันนอนแบบนั้นปลามันจะไม่ค่อยข้างเปลี่ยวนะ แต่ถ้าเนี้ยโล่งๆเนี่ยดำไปจะเจอปลาปลาจะวิ่งหนี เห็นแต่ฝุ่น เห็นแต่ไงกุ๊บกุ๊บแบบนี้นะ หลายตัวมากนะที่ไม่ได้ยิงนะ อันนี้เสียงเจ้าชายยิงแล้วตั้งปักเลย แต่ผมเจอแต่ผมไม่ได้ยิงนะครับ มันวิ่งหนีออกไปก่อนนะครับ ก็พยายามตามฝุ่นไป อย่างลำตะคองมันจะมีต้นไม้ มีต้นไม้ยาลาบอยู่ใต้น้ำ เวลาเจอปลาวิ่งหนีไป เราตามฝุ่นไป สักพักมันจะไปชุกอยู่กับต้นไม้นะครับ แต่ตรงนี้ไม่มีต้นไม้ตามพยายามตามอยู่นะ ตามตามไปมันก็ไม่เจอนะ มันจะตื่นแล้วมันจะวิ่งไปเรื่อยเลย มันจะไม่ไม่หยุดให้เรายิงนะ มันไม่เหมือนหมายที่มีต้นไม้เยอะๆนะ สำหรับมือใหม่นะครับ ผมแนะนำให้ดำกลางวันก่อนนะครับ อย่าเพิ่งมาดำกลางคืนนะครับ เพราะกลางคืนมันจะยากกว่ากลางวันนะครับ เพราะว่าเราต้องดำหาปลานะฮะสำหรับมือใหม่นะ แต่ถ้าดำกลางวันเป็นแล้วนะครับ อยากได้ปลาเนี่ยผมแนะนำให้ดำกลางคืนนะครับ เพราะว่ากลางคืนเนี่ยยิงปลาง่ายกว่ากลางวันนะครับ เพราะปลามันนอน เราดำหาปลา ถ้าเจอปลาเราก็ ยิงอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้ากลางวันเราต้องดำรอให้ปลาเข้ามาหาเรา นะฮะ ถ้าอยากได้ปลาให้ดำกลางคืนนะครับ ถ้าน้ำใสนี่ดำกลางคืนนี่ไม่มีไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ได้ปลาเยอะแน่นอนนะครับ เรามาลุ้นดูจังหวะนี้กันนะครับว่าจะเจอปลาหรือเปล่า สังเกตดูน้ำขุ่นๆนี่คือปลามันตื่นหนีนะครับ เนี่ยค่อยๆไป นี่ไปอีกแล้วนะครับ น่าจะตัวใหญ่มากนะ น้ำฝุ่นกุ๊บเลยนี่เห็นไหม ผมก็พยายามตามฝุ่นตามที่มันวิ่งไปนะ แต่ก็ไม่เจอนะครับ แต่ถ้ามันมีต้นไม้เหมือนที่ว่านั่นแหละ มันจะซุก แต่วันนี้มาดำได้เจอหลุมปลานิลเยอะมากนะ แล้วก็มาเจอเนี่ยครับ โอ้โห ผลงานของเจ้าชัยครับ เราดำอยู่คนละฝั่ง คลองกันนะครับ ผมดำไม่ค่อยเจอปลานะ เจ้าชัยนี่กดไปเกือบยี่สิบตัวแล้วนะ <laughs> สุดยอดมากนะครับ หลังจากนั้นก็มาดำตรงที่เจ้าชายดำนะครับ ผมก็มาเจอปลานะครับ ก็มาลุ้นดูกันนะครับว่าจะเจอปลาอยู่ยังไงนะครับ จังหวะนี้ดำลงไปครับปึ๊บ น้ำวันนี้ก็ถือว่าใส ใสมากเลยนะครับ มองเห็นได้ประมาณสักเมตรหนึ่งนู่นแหละ เราก็ค่อยตีฟินไหลไปเรื่อยครับ อย่าไปตีฟินแรงครับ ฟินก็คือตีนกบนั่นแหละ ถ้าถ้าเราตีแรงๆไปมันจะดังปุ๊บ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 ไปปลามันจะตื่นนะ อันนี้ค่อยๆกระดิก กระดิกปลายเท้าให้ตัวเราค่อยไหลไปเรื่อยๆนะ แล้วดำมาเนี่ยครับ หลุมปลานิลเยอะมากนะ ส่องไปนี่จะเห็นขอบหลุมปลา นี่ก็หลุมนะครับนี่ นี่หลุม นี่ก็หลุม เห็นไหม ปลานิลมาตีหลุมเยอะมากนะ แล้วมาเจอตัวนี้ครับ นอนอยู่ในหลุมครับ ตัวนี้ก็ไซส์โลครับ จัดเลยครับ เรียบร้อย ยิงกลางคืนพยายามยิง ถ้าเลือกได้นะ พยายามยิงให้โดนจุดน็อกนะครับ ปลามันจะนิ่งเลย มันจะไม่ดิ้นนะครับ ถ้าปลามันนอนเป็นฝูงปลามันจะไม่ตื่น จัดไปครับพี่น้อง มาลุ้นดูจังหวะนี้นะครับ ก็ดำเหมือนเดิมครับ พอเราขึ้นพักเหนื่อย หายเหนื่อยแล้วเราก็ดำลงมาครับ ดำลงไปให้เกือบถึงพื้นนะครับ แต่อย่าให้ อย่าให้ตัวเราถึงพื้น เพราะว่าถ้าเราตีนเหยียบพื้น ฟองอากาศมันจะดังขึ้น บุ้งบุ้งบุ้ง ปลามันจะตื่นนะครับ ต้อง ต้องมีฟินนะครับ ต้องฝึกใช้ฟิน ค่อยๆตีฟินไหลไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ สังเกตดีๆครับ นี่เห็นไหม ถ้ามองไม่ดีจะไม่เห็นปลาเลยนะครับ นี่ เห็น เห็นคีบหลังมันไหม นี่นะครับ เป็นภาพช้านะฮะ แล้วก็จัดเลยครับ ปึ๊ก ตัวนี้ไม่เข้าจุดน็อกนะครับ ปลายังดิ้นอยู่นะ ไซส์สวยครับ ไซส์โลกว่าๆปลานิล นี่ จัดไป มาดูจังหวะต่อไปกันครับ ก็ดำลงไปครับ ค่อยๆตีฟินไหลไปแล้วก็เอาไฟส่องซ้ายส่องขวา มองหาปลานะครับ จังหวะนี้เจอปลาครับ วิ่งออกไปครับ ไม่ทันยิงครับตัวนี้ แต่ว่าถือว่ามันไม่ตื่นเร็วนะตัวนี้ แต่ผมยิงไม่ทันเองนะครับ ถ้าปกติถ้ามันตื่นเร็วนะมันจะปุ๊บหายไปเลยนะครับ เห็นแต่ฝุ่นนะ ก็พยายามตีฟินไล่ตามเหมือนเดิมครับ คิดว่ามันจะตื่นวิ่งไปแล้วมันจะไปหยุดอยู่ ก็ค่อยๆตีฟินไหล ค่อยๆส่องไปเรื่อยๆนะ เห็นแต่ฝุ่นครับ พยายามตามฝุ่นไป ฝุ่นที่มันวิ่งมันจะเห็นเป็นน้ำขุ่นๆไปนั่น แต่สุดท้ายก็ไม่เจอครับ ก็ขึ้นมาหายใจเหมือนเดิม แล้วก็ค่อยๆดำใหม่ครับ มาดูช็อตนี้ครับ ช็อตนี้เป็นช็อตยิงปลานิลตัวใหญ่นะครับ ใหญ่มากนะตัวนี้ trophy ของทริปนี้ด้วยนะครับตัวนี้ ลองมาลุ้นดูกันว่ามันจะนอนอยู่ยังไงนะครับ ตอนนี้ผมดำลงไปแล้วก็ ค่อยๆตีฟินส่องไปเรื่อยๆครับ สังเกตดูน้ำขุ่นๆนะครับ รู้สึกว่าจะมีปลาวิ่งอยู่นะครับตรงนี้ แล้วก็นี่ครับมองไปเห็นขาวจุนพูนเลยครับ แล้วก็จัดเลยครับ ปัง มองเห็นอยู่ใต้น้ำเหมือนตัวเล็กนะ นี่นะครับ บัฟเข้าให้เรียบร้อยนะฮะ ช้าลีลาไม่ได้นะครับ ปลาตื่นนะครับ ปลามันไม่ไม่แบบไม่นิ่งไม่แคะมันมันมันแคะมากนะ มันไม่แบบ <laughs> นอนนิ่งให้เราถ่ายคลิปนะ ถ้าเจอไฟปุ๊บมันวิ่งปั๊บเลยนะ นี่นะปลานิลตัวใหญ่มากนะตัวนี้ ตัวนี้มีสามโลครึ่งนะตัวนี้ เดี๋ยวไปดูบนฝั่งอีกทีนึงว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะ สำหรับเทคนิคในการดำน้ำยิงปลากลางคืนก็ ไม่ยากนะครับ แต่เราเอาไปฝึกฝนเอาแล้วก็เรียนรู้ ว่าปลามันนอนอยู่แบบไหนนะครับ ต้องไป สำรวจดูหลายๆหมาย เรา ประสบการณ์มันจะสอนเราเองนะครับ สิ่งที่ผมบอกไปมันอาจจะเป็นเสี้ยว ส่วนน้อยนะครับที่ มันเป็นในการดำน้ำยิงปลากลางคืนนะครับแต่ว่าประสบการณ์จริงๆเราต้องเอาไปฝึกเอานะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกัน หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านที่สนใจในการดำน้ำหาปลากลางคืนนะครับ ก็ลองเอาไปฝึกกันนะครับตัวเล็กตัวน้อยเราก็ไม่ยิงนะครับเราเลือกเอาได้นะครับดำไปเจอตัวเล็กเราก็ไม่ยิงเจอตัวใหญ่เราถึงจัดนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานเอกไดวิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับทริปนี้ก็จะเป็นทริปดำน้ำยิงปลากลางคืนเป็นทริปแรกนะครับปกติไม่ค่อยได้ทำคลิปกลางคืนสักทีเพราะว่ามันมืดนะครับ มันดูตัวนี้ผมยิงไม่โดนนะ ปลานอนนิ่งๆอย่างเงี้ยแต่รีบเกินไปหน่อยครับรีบเกินไปหน่อยยิงข้ามหัวปลาเฉยนะ
ตอนนี้ก็ขึ้นน้ำแล้วนะครับหนาวชิบหายเลยพี่น้องเลย ขึ้นมามาตีสี่นะพี่น้อง ลงน้ำตั้งแต่สามทุ่มขึ้นตีสี่ ขึ้นมาแล้วแบบลมลมหนาวมาอีกรอบวันนี้น่าจะเป็นลมหนาวสุดท้ายของปีแล้วแหละ ดูลมนะครับดูลม นี่ครับ
ไม่ไม่
ขึ้นมาก่อไฟกัน ผิงเนี่ยไอ้อ้วน ดูลมนะครับลมหนาวแรงมาก ขึ้นมาแล้วลมแรง ไม่ไหวก่อไฟผิงกันก่อนพี่น้อง แป๊บนึง ให้อุ่นจังหน่อยก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูผลงานกันนะครับ
เออว่ะต้อง
ผิงไฟพอ อุ่นแล้วก็มาดูผลงานกันนะครับ เออยังวะเนี่ย คืออัศจรรย์ ตัวนี้น่าจะสามโลครึ่งนะตัวเนี้ยหมด
อืม
ได้มา
ได้
สามกิโลครึ่ง ดูผลงานรวมๆครับวันนี้ครับ นี่ครับ อัศจรรย์โอ้อย่าไปเอาเอา หลายแท้ นี่ครับผลงานดำน้ำยิงปลากลางคืน กับเพื่อนชายสองคนนะครับ เต็มคาราเบลครับวันนี้ กี่ตัวไม่รู้นับเอาดู คานนับหนาวคักพี่น้องเลย
นับบวย
แต่ว่าสุดยอดปลานิลมีแต่ใหญ่ๆนะ ไม่เล็กนะครับดู ฝ่ามือฝ่ามือ ทูฟี่นี่ก็น่าจะมีตัวนี้แหละสามโลห้าได้ได้อยู่ตัวนี้ ใหญ่จริง
นี่เบิ่มใหญ่กันไปบ้านเขา
<laughs> ดูมือผมกับป่า
ไอ้สามโลกว่า
<laughs> สุดยอดพี่น้อง อ่ะ โอเคนะครับผลงานดำน้ำยิงปลากลางคืนก็ประมาณนี้นะ บอกแล้วว่าอย่าให้ดำกลางคืนนะครับ <laughs> วิธีการดำกลางคืนก็ไม่ยากครับแต่ว่าต้องหา หาร่องปลาให้เจอหาที่มันนอนให้เจอ นี่ตัวนี้ก็กดกว่าจะเจอปลาก็แบตหมดเลยนะดำถ่ายคลิปไปจนนั่นนะ ไปเจอปลาช่วงหลังๆที่ว่าแบตแบตกล้องหมดแล้วนะครับ โอเคตีสี่ครึ่งแล้วพี่น้องตอนนี้เดี๋ยวเราเก็บปงเก็บปลาแล้วก็กลับบ้านกัน จัดไปครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันครับ ดำน้ำในน้ำอ่ะอุ่นนะขึ้นมาข้างบนนะเจอลมเข้าไปหูกินจ้อยเลย หมายน้องกีใครอยากมาดำก็ ลองมาดูนะครับ ปลาเยอะแต่จะเปรียวนิดนึงเจอไฟแตกปุ๊บบับปุ๊บบับ มันได้ยิงนี่เยอะมาก สำหรับไฟฉายที่เราใช้กันวันนี้ก็จะเป็นของ Extra นะ สองอันนี้ของผมของของชัย ไฟยังไม่หมดนะครับยังเขียวอยู่ถ้าถ่านหมดไฟตัวนี้จะเป็นสีแดงนะ ใส่ก้อนเดียวตั้งแต่สามทุ่มถึงตีสี่นะ ชิวๆครับไฟยังสว่างอยู่เลย พับหมดดู สว่างแค่ไหนดูด้วย ที่ร้านเอกไดวิ่งมีจำหน่ายนะครับใครสนใจก็สั่งได้ตัวนี้ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะ ซื้อแพงๆจบเลยนะครับผมใช้มาแปดปีแล้วตัวนี้ ยาวๆไปเลยแจ๋วมาก